สรุปแล้วเขายังอยากไปต่อกับคุณไหมนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับใครบางคนซึ่งคุณอาจจะมีการบอกเลิกหรือแตกหักกันไปหรือเปล่าเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องสิ้นสุดหรือต้องจบลงจริงๆ หรือไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับใครบางคนที่คุณอาจจะรอรักเก่า รอการติดต่อกลับมาของใครบางคน หรือคุณลูกดวงอาจจะอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่กำลังมีปัญหากับคนรักค่ะ มาดูกันนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไหม ถ้าเราเลือกที่จะรอล่ะ จะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่าเราจำเป็นต้องตัดใจ move on จริงๆ พลังงานของนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ ท่านอยากสื่อสารบอกกล่าวหรือเตือนสิ่งใด มาดูกันนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านที่ถูกพลังงานของไพ่โรแมนติกทารอตนี้ดึงดูดเข้ามาด้วยค่ะ นี่จะเป็นพลังงานของคุณ นี่จะเป็น energy ของคุณนะคะ และนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาพบมาเจอไพ่กองนี้ค่ะ พลังงานของจักรวาลอยากชี้แนะแนวทางอะไรกับความสัมพันธ์ที่กำลังรักๆเลิกๆกันในตอนนี้นะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้เราต้องตัดใจ หรือเราจะได้ไปต่อมาดูกันค่ะคำทำนายนี้เป็นแบบองค์รวมนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรง หรือไม่ตรงเลยขอให้คุณลูกดวงโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมมาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ โห ได้พลังงานของ The World จริงๆคุณรักกันนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณรักกัน ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็น energy พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลด้วย บางคนอาจจะเป็นการรักๆเลิกๆหรือบางคนอาจจะเป็นความรักทางไกล คุณลูกดวงบางท่านอาจจะมีการกำลังเดทกำลังจีบ หรือกำลังคบหาดูใจกับใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่คุณกับเขาบอกเลิกกันไป เป็นการบอกเลิกกัน แล้วอาจจะมีการแยกย้าย หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เราอาจจะแบบเหมือนไม่ได้พบได้เจอกันแล้ว บางคนอาจจะเป็นโมเมนต์ที่คุณเก็บเสื้อผ้าแยกย้ายกันไป หายกันไปของใครของมัน ประมาณนี้เลยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นปกติก็คือเราคุยกันในโซเชียลอยู่แล้ว แต่หลังจากบอกเลิกกันไปก็อาจจะไม่ได้คุยกันในโซเชียลสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เขากำลังรู้สึกยังไงนะ 2ถ้วย 1ดาบนะคะ และ3ไม้เท้า มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา2คนต้องบอกเลิกกัน หรือตัดจบกันไปแม้ว่าใจยังรักอยู่ เป็นการตัดสินใจเดินออกมา หรือตัดจบทั้งที่ยังรัก มันอาจจะเป็นการที่มองว่าจบกันไปตรงนี้น่าจะดีกว่า อย่างน้อยก็อาจจะยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆต่อกัน อย่างน้อยก็ยังคงมีการมองกันในแง่ที่ดีอยู่ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นการไกลกันเพราะระยะทาง มีความแตกต่างในเรื่องราวของภาษาศาสนา วัฒนธรรม การพูดนะคะ แล้วก็ความคิดนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่สังเกตจากพลังงาน2ถ้วย และพลังงานความรักเนี่ยก็ยังคงอยู่ แต่มันเหมือนกับว่าเราอาจจะเฝ้ามองกันจากที่ไกลๆประมาณนี้เนาะ เขายังรักคุณ เขายังมีคุณอยู่ในใจ แต่มันจำเป็นต้องจบหรือตัดสินใจเดินออกมา เพราะว่ามองว่าการแยกย้ายหรือการหายไปจากกันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ทีนี้มาดูกันว่าเลิกกันไปแล้วเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ เขาตัดใจจากคุณได้จริงๆหรือยัง และบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะ คิงแห่งถ้วย มันยังมีความอาลัยอาวรณ์ ลึกๆยังมีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงอยู่ในใจ ประมาณนี้นะคะ บางคนมันเหมือนเป็นการบอกเลิกกันเพราะด้วยเรื่องของครอบครัว ครอบครัวเขาไม่ชอบคุณ ครอบครัวคุณไม่ชอบเขา คนรอบๆข้างของเราอาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ประมาณนั้นนะคะ คิงแห่งเหรียญ โอ้ Knight of Swords และ The Wheel of Fortune สำหรับเขาเขามองว่า มันเป็นการเลิกกันหรือเป็นการตัดจบกันไปโดยที่ใช้อารมณ์แม่หมอรู้สึกว่าคุณทะเลาะกันน่ะ แล้วมันอาจจะเป็นการบอกเลิกอย่างปุบปับ หรือเป็นการตัดสินใจที่บอกเลิกด้วยอารมณ์ ความก้าวร้าว ความโมโห ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับหลังจากแยกกับคุณมา มันแลดูทำให้เขาอะมีความรู้สึกหวั่นไหว กดดันและคิดมาก เขาคิดเรื่องราวของการกลับมาอยู่นะคะ แต่มันเหมือนมันกดดันจังเลยอะ ถ้ากลับมาแล้วมันจะดีจริงๆหรือเปล่า กลับมาแล้วมันจะไปกันรอดอีกไหม กลับมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาคนนี้ เขาคิดเรื่องของการกลับมา แต่ไม่ได้อยากกลับมาแล้วต้องมานั่งทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆ ไม่ได้อยากกลับมาแล้วต้องมาถูกคุณกดดันหรือต้องอยู่ในกฎระเบียบ หรือต้องทำอะไรบางอย่างตามใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นี่คือพลังงานของเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ได้พลังงานของอัศวินแห่งเหรียญนะคะ แม่หมอรู้สึกได้ว่า เขาได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างหลังจากเลิกลากับคุณไป มีความคิดมากและคิดซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้บางท่านเป็นการเลิกกันไปเพราะอาจจะมีบุคคลที่3มาเป็นตัวแปรมาเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถตัดขาดหรือบล็อกไปจากกันได้เพราะว่าอาจจะมีลูกร่วมกัน มีธุรกิจที่ลงทุนไปแล้วนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลที่3เข้ามาเป็นตัวแปรหรือมามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้นะ เขารู้สึกว่า ตัวของคุณแลดูไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่อ่ะ ภาพที่เขามองเข้ามานะ เขารู้สึกว่าหลังจากเลิกกันไปแล้วทำไมคุณดูแบบเหมือนไม่เดือดร้อน ไม่เสียใจหน่อยหรอ ไม่กระวนกระวายใจหน่อยหรอในการที่ไม่มีเขา เขาเดินจากคุณไปด้วยอีโก้ ความอยากเอาชนะ อารมณ์ร้อนไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกจริงๆ ดังนั้นแม่หมอจึงรู้สึกว่าเขายังแอบเสียดายคุณอยู่นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าบทสรุปของเรากับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป สรุปแล้วต้องขาดกันไปเลยไหม ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มาดูกันเนาะ10ไม้เท้า โอ้โห The Strength 6 ดาบ อัศวินแห่งถ้วยและ 9 ถ้วย จะมีการกลับมาของคนคนนี้เอง โดยที่ตัวของเขานั้นอาจจะกลับมาเพราะว่าเขารู้สึกได้ว่าคุณกำลังจะไปมีใหม่อะ หรือคุณกำลังจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาจริงๆ แม่หมอรู้สึกได้ว่าในการเลิกกันครั้งนี้คุณลูกดวงเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ และดูแล้วคุณอาจจะไม่ตามอีกแล้ว ไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟายนะ มันเป็นการตัดสินใจของคุณด้วยเช่นกันว่าจบกันไปแบบนี้ก็ดีกว่า เพราะว่าตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะเหนื่อยนะ แล้วก็เขารู้สึกได้ว่ารอบเนี้ยคุณใจเด็ดมากๆเลย คุณแลดูไม่ตามไม่ง้อไม่สนใจ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณไม่วิ่งไล่ตามเขาแล้วเหมือนเดิม ประมาณนี้นะ แม่หมอมองว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ ให้ดูในช่วง 6-10 สัปดาห์ไม่เกินนี้ 6-10 สัปดาห์นี้จะเป็นฝ่ายเขาที่อ่อนลง และเป็นฝ่ายยอมติดต่อกลับมา ยอมทิ้งอีโก้ เพราะเขารู้สึกได้ว่าคุณกำลังอยู่ได้จริงๆ โดยไม่มีเขา และเป็นตัวของเขาเองที่ค่อยๆรู้สึกได้ว่าเขาขาดความรักและความมั่นใจอะไรบางอย่างที่มาจากคุณ บางท่านเนี่ยคนคนนี้พึ่งคุณนะ พึ่งคุณในเรื่องราวของการงาน พึ่งคุณในเรื่องราวของหน้าที่ไอเดีย เผลอๆคุณลูกดวงอ่ะเป็นคนที่เก่งกว่าเขาด้วยซ้ำไป การที่เขาไม่มีคุณน่ะแม่หมอมองว่าเขากำลังเสียอะไรบางอย่างมากกว่าที่จะได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการกลับมาง้อเพราะว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็น energy ที่ดีขึ้น สำหรับแม่หมอนะ แม่หมอมองว่าคนที่ถูกไพ่กองนี้ดึงดูดเข้ามา ในประมาณช่วง 9 วัน 9 สัปดาห์จากนี้นะคะ หรือใน 6 วัน 6 สัปดาห์ หรือไปถึง 9 วัน 9 สัปดาห์จากนี้นะ ก็คือตีไปเลยประมาณเดือนครึ่งนิดๆนะคะ จนถึงไม่เกิน 3 เดือนนี้ จะมีการกลับมารื้อฟื้นกันใหม่ค่ะ จะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูกัน การกลับมาของเขาจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ หรือว่าเขาไม่ควรกลับมาเลยนะคะ 4 เหรียญ 2 ดาบ อัศวินแห่งถ้วย และ 6 ถ้วย การกลับมาครั้งนี้แม่หมอมองว่าเขาจะพยายามควบคุมตัวเอง ไม่ทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบอีก อะไรบางอย่างที่เป็นสันดานเดิมๆ นิสัยเดิมๆ นะ การที่เขาอาจจะแบบเหมือนไปดึงบุคคลที่3เข้ามาพัวพันนะคะ หรือว่าตัวของเขาอาจจะมอบความไม่ชัดเจนให้กับคุณเนี่ย เขาจะมีการปรับแก้ในนิสัยบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ และกลัวการสูญเสียคุณไปจริงๆ นี่คือพลังงานของไพ่กองนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานได้เลยนะคะ แม่หมอว่าเขาจะยังไม่ยอมหายไปไหนจากคุณ 100% เต็ม เพราะเขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณน่ะ คุณคือ safe zone คุณคือความปลอดภัย เขาจึงไม่ยอมหายไปค่ะ รวมไปถึงนะคะ สำหรับใครก็ตามที่อยากเจาะลึกนะคะ คนคนนี้ที่เขาเงียบและนิ่งหายไปจากคุณ จะมีโอกาสในการติดต่อกลับมาไหม ในตอนนี้เขากำลังรู้สึกยังไง ในระหว่างที่เลิกลากันไปเขาดึงใครอื่นๆเข้ามาหรือไม่ ในช่วงที่หายไปเขาคิดถึงคุณไหม สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลยนะคะ แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมง ขอรูปคนรักของคุณ1ใบพร้อมพิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆมาได้เลย สำหรับใครที่อยากจองคิวดูดวงส่วนตัววันพรุ่งนี้จะมีว่างตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงไม่เกินบ่าย 4 นะคะ ครบแล้วปิดรับเลยนะคะ ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อตรงนี้ได้นะ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ได้เจอทางออกที่ดี ได้เจอความรักที่ดีค่ะ